เฮ้ย จะเดินตามก็มองสนุนสิ โทษที นายดูเป็นคนหน้าใสใจซื่อดีนะ ถ้าฉันทำให้นายสนใจเงินล่ารางวัลได้ โปสเตอร์อยู่บนกำแพง เป็นเรื่องที่น่ารันทดจริงๆ กับไอ้พวกหมาบ้าพวกสกินเนอร์บราเธอร์พวกนั้น ยิ่งเมื่อเราคิดว่าประเทศนี้มันเจริญแล้ว ได้ยินเรื่องที่พวกมันทำแถวทอทรีไหม เหมาะจะไปตามหาพวกมันที่นั่น ถ้าทนความสยดสยองได้ ฉันไม่คิดว่านายจะพามันมาแบบเป็นๆได้หรอก แต่แน่ละฉันจะสะใจที่ได้ถมน้ำลายใส่มันก่อนที่มันจะถูกแขวนคอ ลงนรกให้หมดซะไอ้เปรต ไงไอ้หนู หลบไปให้พ้น พระเจ้า ไอ้ห่าคนไหนเป็นคนทำวะ สวัสดี ไม่อยู่ เวน หมอนี่มันยังหายใจอยู่ ก็ยังดีกว่าคนอื่นจับมัน ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ มึงจะไม่ได้อะไรไปสักอย่าง เฮ้ย โชคดี ไอ้มาเหี้ยทรยศกูเฉย ดูถ้าจะเจอกันนักดิ้นซะแล้วกูจะเฉือนมึงสาบานกูจะเฉือนมึงไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง มานี่สิ ไหนขึ้นไปกับฉัน พานายไปนรกกันเถอะกูจะกัดมึงอย่าแม้แต่จะคิดหมวกนายเนี่ยมันก็สวยดีว่ะ กูจะจับมึงมาทำหมวกซะ ฉันชักอยากให้นายลองซะแล้วเอาละ พานายไปแบ็ควอเตอร์กัน รู้สึกยังไงบ้างล่ะ ไม่ฉลาดเอาซะเลยที่หันหลังให้ฉัน กู ฆ่ามึงแน่กูจะเล่นงานมึงเมื่อไหร่ก็ได้ มึงมีเมียหรือเปล่าล่ะกินมึงเหมือนพวกหน้าตัวเมียมันจะมาด้วยกูอยากเจอเธอซะแล้วมึงคงจะแนะนำให้เรารู้จักกันจะว่าอะไรไหม <laughs> คุ้นเคยกับความเจ็บปวดบ้างไหมล่ะ ความเจ็บปวดโหยหวนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด กูจะจับมึงขึงบนกองไฟจนมึงต้องขอให้กูฆ่ามึงดวงตาขาวโพลนตัวซีดปากสั่นเข้าใจแล้วมึงคงจะทรมานสินะทรมานน่ะ คิดว่าพวกมันอยากได้ฉันแบบเป็นๆงั้นเหรอพวกมันไม่รู้ว่าจะจัดการกูยังไงต่างหากศาลจะปล่อยตัวกูและกูจะตามล่ามึงพวกมันอยากให้กูตายและฝังกบอดีตซะ เราถึงแล้วสถานีแบล็กวอเตอร์ เอาละมาเถอะมาเถอะกรีน นี่ไงบ้านใหม่มึงสัตว์เอ้ยกูจะกัดมึง เออ ไงสกินเนอร์ brother ของนายมาแล้ว เอเลียสกรีน วางกูลงไอ้เหี้ย เอเลียสกรีนตัวเป็นๆที่ยังหายใจเอามันไปที่กรงเลยเชือกนายไม่พอจะแขวนคอฉันหรอกนายอำเภอ ความยุติธรรมจะจัดการเองขังมันไว้ ไอ้ฮานั่นมันไม่มีค่าหรอก แต่นี่เราจ่ายเพื่อมันได้ไม่ได้ตั้งใจว่ากันใช่ไหมนายอำเภอโชคดีเรายังมีเวลาที่จะเปลี่ยนความคิดกันได้ เงียบซะยุติธรรมดี นายกลับมาเร็วๆนี้นายจะพบกับโปสเตอร์อีกอันบนผนัง ชุมชนนี้ต้องการคนอย่างนายอยู่แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกนายอำเภอฉันไม่มีวันตายและจะไม่ด้วย ไม่มีอะไรสุขใจในชีวิตเท่ากับได้ดูนายถูกแขวนคอ พอได้แล้ว เด็กดี